ใช่ใกล้จะหมดแล้ว
เหรอ มันดีขึ้นไหมล่ะป้าแจ๋ว
<laughs> ก็ดีขึ้นนะ
เหรอ
เออสังเกตตัวเองอะแต่มันต้องกินต่อเนื่องไปหน่อย
มัน อ่าครับผมตอนนี้เป็นไงมันมองมองไกลเลยชัดเจนไหม
ใช่ ก็แปลกนะกลางคืนทำไมมันสว่างดี
มันมันไม่มีแดดเนาะ
เออพอไม่ใช่แสงแดดพอกลางคืนมันสว่างจ้าอย่างนี้นะ
เออ
อืม
ตากแดดไม่กลางวันนะ
ก็ ก็วันแสบตาแสงแดดเนี่ยคุณเจิดอ่ะ
อืมต้องใส่แว่นตานะครับถ้าไปโดนแดดนะอย่าไปจ้องพระอาทิตย์มากนะ
นั่นแหละ ไม่ใช่ล็อกป้าออกสวนทุกวันเดี๋ยวทำอะไรตาอะไรอุ้ยหาตะตัง
ขขยันเนาะ
เนี่ยเดี๋ยวน้ำมันเขียวอ่ะน้ำมันเขียวอ่ะน้ำมันเขียวอ่ะขวดเท่าไหร่
ขวดละร้อยบาทนะครับผม
ขอเพลงสังทองสีใสโทนอ่ะ
อ๋อโทนเนาะ
อ่าแล้วก็ของไพวันสำรวยลืมคาม
โอเคโอเค
โอ้โหชีวิตบ้านนา
สุดยอดเลยเพลงนี้
โอ้โหเข้าสวนทุกวันน่าจะมืดแล้ว
เอาเอาเดี๋ยวเปิดให้เดี๋ยวเปิดให้ป้าแจ๋ว
อ่า
รอฟังครับสวัสดีครับครับ
อ่าเดี๋ยวป้าเดี๋ยวใกล้ๆนั่นแล้วป้าสั่ง
ได้ครับผมขอบคุณนะครับป้าแจ๋วสวัสดีครับ
อันเนี้ย มาเออจ้าจ้าจ้าสวัสดีค่ะ
ครับครับ